ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณกำลังเจอความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องความรักหรือเปล่า ชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักในดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะ คนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ เรามองว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบ รู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากคุยกับใครเลย ไม่อยากลุกขึ้นไปทำงานเลย ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นน่ะ ช่วงเนี้ยมันเป็นฟีลของคนที่แบบอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ เตียงดูด อยากนอนอย่างเดียวเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอมันกำลังบั่นทอนจิตใจคุณ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมอบความรักให้กับใครบางคนที่ เขาไม่เห็นค่าคุณเลย และความสัมพันธ์นี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ซึ่งบางคนเนี่ยเรามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้คุยกันแล้วแหละ เพราะว่าอาจจะถูกบล็อก ไม่คุณไปบล็อกเขา เขาก็บล็อกคุณ หรือไม่ก็คือทักไปแล้วเขาไม่ตอบ ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณพยายามอย่างหนักเลยนะในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่า สุดท้ายแล้วรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลัง แล้วก็ทุกครั้งที่คุณพยายามทำดีให้กับเขา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางครั้งเขาดูใส่อารมณ์กับเรา เขาดูหงุดหงิดใส่เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กำลังรู้สึกคือ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ยุติธรรมเลย ในขณะที่เราพยายามมากๆเลย แต่เขากลับแทงข้างหลังคุณ ใครที่อยู่กับภาวะอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่มีประเด็น เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน เรามาดูกันว่าทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลย เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยายน ขอเริ่มดูให้กับคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยจริงๆหมายถึงความเบื่อหน่าย ช่วงนี้ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม บอกเลยว่ามีคนที่แบบเขาแคร์คุณนะ หรือว่าเขาพร้อมที่จะดูแลใส่ใจคุณนะคะ เข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เป็นคนโสดแหละ แต่พอเปิดหัวขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยอ่ะ นั่นหมายความว่าในหัวของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อ่ะ มีเรื่องให้คิดเยอะมากเลย แล้วมันอยู่กับความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากหันไปมองใคร เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า มีคนเข้ามา แต่คุณไม่หันไปมองเขาเอง คุณไม่หันไปสนใจเขาเอง อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ ห้าดาบ ห้าดาบมันเหมือนคนที่รู้สึกหมดไฟ อยากยอมแพ้กับหลายสิ่งหลายอย่างทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณยังเป็นนักสู้อยู่เลย แต่ในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกเบื่อหน่าย อยากอยู่กับอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ หรืออยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ในเดือนกุมภาสำหรับคนโสดอะ สิ่งที่คุณมุ่งเน้นน่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องของความสบาย ความเบาใจ ความสบายใจ ความได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง ได้อยู่กับอาหารที่ตัวเองชอบซะมากกว่า ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่คิงเหรียญ เหมือนไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครอ่ะ และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนเหรียญ แต่คุณจะไปเจอคนที่คล้ายกับคุณ ซึ่งแนวโน้มที่จะได้เจอนะคะ อาจจะเจอ ตามร้านอาหารด้วย เพราะว่าขึ้นมาเป็นไพ่คิงเหรียญ แล้วก็ไพ่ควีนเหรียญ นั่นหมายความว่า คุณอาจจะได้เจอในสถานที่ที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารการกิน หรืออยู่แล้วสบายใจก็ได้ อย่างเช่น สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ หรือคาเฟ่ หรืออาหารการกินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ แปดเหรียญ แปดเหรียญ ขอไพ่ขยายแปดเหรียญ แปดดาบ อืม คนที่เข้ามานะคะ จะเป็นคนที่คล้ายกับคุณ ซึ่งเรามองว่าในเดือนกุมภาอาจจะไม่ได้มีเข้ามาแค่คนเดียว เรามองว่าต้นต้นเดือนอาจจะมีคนอายุน้อยอ่ะเข้ามาแล้วแหละคนหนึ่ง หรือบางคนก็คือได้เจอแล้วแหละ แต่คุณไม่ได้สนใจเขา คุณไม่ได้มองเขา ส่วนในเดือนกุมภานะคะ ก็จะมีอีกคนหนึ่งเข้ามา คือเป็นคนที่มี energy คล้ายๆกับคุณ มีอายุใกล้เคียงกับคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เคียง รวมถึงความชอบด้วยความสัมพันธ์ที่เข้ามามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนา ต่างฝ่ายต่างมีกำแพงใจ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ของตัวเองค่ะ คนโสด เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามามันจะไม่ใช่ feel ของคนที่ปุบปับตกหลุมรัก แต่ว่าเป็น feel ของคนที่คุ้นชินคุ้นเคย ก็คืออาจจะต้องเจอกันบ่อยในช่วงหลังจากนี้ เห็นหน้าค่าตากันบ่อยนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุ้นชินคุ้นเคย แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสนิทกัน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีประเด็นกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชม สถานการณ์เนี่ยมีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่าย หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบ หกดาบมันคือการ move การเดินหน้าหรือการเดินออกมาเพื่อตัวคุณเอง แต่ว่าไม่ใช่การเดินออกมาจาก ความสัมพันธ์ แต่อาจจะหมายถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะหลีกหนีความวุ่นวาย บางคนอาจจะรู้สึกว่างานมันวุ่นวายอ่ะที่ทำงานเดิม สถานการณ์เดิมๆมันวุ่นวายเลยจำเลยจำเป็นทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยต้องมีการ move โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปยังไปยังพื้นที่ที่มัน สงบหรือสบายใจสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เรามองว่างานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ค่อนข้างกดดันเลย มันเหมือนกับว่าคุณต้องเป็น เดอะแบก ขององค์กร แล้วก็ต้องจัดการปัญหาที่มันค่อนข้างใหญ่โตอะค่ะ ภายในองค์กรไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็น เจ้าของธุรกิจของตัวเองอะก็หมายความว่าจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นไพ่ The Fool ละ นั่นหมายความว่าคุณสบายใจกับการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณสบายใจกับหน้าที่การงานมากขึ้น และหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งมีการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง แต่ทีนี้ปัญหาคือไพ่ The Emperor The Emperor คือการวางแผน การใช้ชีวิตของคุณมัน success ละในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ในเรื่องความรักอะค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้น ก็คืออาจจะมีการพูดคุยหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ บางคนโยกย้ายงาน เปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิต หรือไพ่ The Fool จะหมายถึงการท่องเที่ยวก็ได้ด้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆอยากกลับมา ให้เวลากับตัวเอง พาตัวเองออกไปท่องเที่ยว แล้วได้เจอใครบางคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ และทำให้คุณรู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่เข้ากับเราได้ เพราะฉะนั้นเรามองว่ามีการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ณตอนเนี้ยมันยังคงเป็นภาพของความฝันอยู่ ก็แสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนไปได้ดี ดูเหมือนคาดหวังได้ แต่ยังคาดหวังไม่ได้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้า นั่นหมายความว่าคุณเริ่มคาดหวังกับเขา แต่ความสัมพันธ์นี้ยังต้องดูต่อไปก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ควีนดาบ ควีนดาบคือความจริงจัง เรามองว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย คุณเริ่มจริงจังกับเขามากขึ้น คุณเริ่มรู้สึกกับเขามากขึ้น ไพ่ Two of Cups แบบมันเป็นการแลกเปลี่ยน energy ความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน และคุณรู้สึกว่าเขาเองก็มี energy ที่ดีกับคุณเช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ยพอไพ่สามเหรียญขึ้นมา ขอไพ่ขยายสามเหรียญค่ะ ไพ่สามเหรียญกับไพ่สเตรงนั่นเป็นการบ่งบอกว่าความจริงจังของชาวราศีสิงห์ก็ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยสืบเรื่องของเขาหนักมากเช่นกัน จนทำให้คุณได้ไปรู้ว่าไพ่สามเหรียญความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์แบบกลุ่ม ก็หมายความว่าไม่ได้มีแค่คุณกับเขา แต่มีไพ่สเตรงห้อยมาด้วย นั่นหมายความว่าอาจจะหมายถึงคนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าหรืออะไรที่มันเป็นอดีตของเขาอะค่ะ ติดสอยห้อยตามมาด้วยคือเขายังตัดไม่จบยังตัดไม่ขาดกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อะรู้สึกว่าอ้าวเราเป็นแค่ตัวเลือกนี่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเพ้อฝันไปเอง คุณคาดหวังไปเอง คุณทุ่มเทไปเอง และในขณะเดียวกัน คุณอาจจะเพิ่งมารู้ตัวว่าจริงๆแล้วเรายังเป็นแค่ตัวเลือกของเขาอยู่นะคะ และดูเหมือนกับว่าพอจับได้แล้วไพ่สเตรงอ่ะ คุณน่าจะไปเจอคนที่ คล้ายคลึงกับคุณจริงๆ มีการใส่อารมณ์ มีการเหวี่ยง การวีนใส่คุณเกิดขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะรับรู้ความจริงของเขา และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย อขอไพ่ขยายหนึ่งถ้วย ขอไพ่ขยายหนึ่งถ้วยค่ะ ทำไมหนึ่งถ้วยถึงขึ้นมา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups นั่นเป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่รอยต่อมาก คุณทะเลาะกับใครบางคนที่คุณคาดหวัง มีการใส่อารมณ์ใส่กัน และคุณก็ได้ไปรู้ว่าคุณยังเป็นแค่ตัวเลือกของเขา แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยนั่นหมายความว่าในขณะเดียวกันก็มี energy ใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีคนใหม่เนี่ยเข้าพยายามเข้ามาขายขนมจีบชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เช่นกัน และณตอนนี้มีแนวโน้มสูงเช่นกันที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยคนที่มีประเด็นก็ยังตัดไม่ได้ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาก็ดูเปิดโอกาสมีโอกาสที่จะคุย กับคนสองคนในเวลาเดียวกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเอง แล้วก็ชาวธาตุลมซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกอย่างไรต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ควีนเหรียญคุณเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วก็ช่างจดช่างจำแสดงว่าปัญหาการขัดแย้งกันเนี่ยมันยังฝังใจชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อยู่นะและไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วยคุณคาดหวังว่าเขาจะง้อ คุณยังคาดหวังว่าเขาจะง้อแต่ว่ามันเป็นการคาดหวังที่คุณรู้สึกว่าเขาต้องกลับมาเห็นค่าฉันสิแล้วสุดท้ายฉันจะตัดเขาอยู่ดีไพ่หนึ่งดาบคุณรู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่อะ มันไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่ตัวคุณเองอะรู้สึกอยู่แล้วว่าฉันจะตัดความสัมพันธ์เนี้ยแต่อยากให้เขาเห็นค่าอยากให้เขาง้อ คุณรู้สึกเหมือนตัวเองถูกล้อเล่นกับความรู้สึก คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยคุณเบื่อเขาแล้วค่ะ คุณไม่ได้อยากได้เขาแล้วและไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หลายๆคนช่วงนี้จะออกสังคมเยอะมาก พาตัวเองไปยังที่ที่คนอื่นเห็นพบเจอได้ง่ายมากหาแสงให้กับตัวเองเยอะมากคำว่าหาแสงในที่นี้ หมายถึงว่าคุณพยายามทำตัวเองให้โดดเด่นมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา คราวนี้เรามาดู energy ของเขานะคะว่าเขารู้สึกยังไงสถานการณ์อาจจะสลับฝั่งกันก็ได้นะคะ ไหนดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าคือเขายังไม่ยอมแพ้นะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็หมายความว่าเขากลับมาหาคุณก็จริง แต่ว่า เขาจะเหมือนมาชวนทะเลาะอีกครั้งหนึ่ง และไพ่หกเหรียญ หกเหรียญในที่นี้เป็นการบ่งบอกว่าเขาจะทำตัวเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น กลับมาแบบเนียนๆ กลับมาแบบชิลๆ เหมือนไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ สิบเหรียญ เป็นการบ่งบอกว่าเขาจะง้อคุณด้วยวิธีการที่พยายามทำให้คุณพึงพอใจ หรือเติมเต็ม แต่ปัญหาจริงๆยังไม่ได้ถูกแก้ไข ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังมีความ เอ่อ ดึงรั้งกันไว้อยู่ แต่ในขณะเดียวกัน มันดึงกันไปดึงกันมาของคนสามคนค่ะ เขาดึงคุณ หรือใครอีกคนก็ดึงเขาไว้เช่นกัน คือมันยังเป็นการดึงรั้งกันเป็นทอดๆ เป็นความสัมพันธ์แบบสองสามคน และไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบ เก้าดาบคือณตอนนี้เขายังรู้สึกว่าเขายังต้องการคุณอยู่ รวมถึงที่เขาต้องการคุณเพราะว่าเขาอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่มีประเด็นความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถ้วย ควีนถ้วย สิบดาบ ถ้าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บล็อกเขาหรือไม่มีการพูดคุยอ่ะก็คือสิบดาบเนี่ยแปลได้ว่า บางคนอาจจะถูกบล็อกหรือไปบล็อกเขาหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือไม่มีการพูดคุยกัน เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อ คุณจะได้รับการงอนง้อ แต่ให้ระวังว่า กลับมาแล้วยังทะเลาะกันอยู่ค่ะ มันยังไม่จบเกี่ยวกับปัญหาเดิมๆ แล้วก็ไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนั่นหมายความว่าถ้าคุณอยู่ไกลกันก็จะยังมีการนัดนัดเจอนัดพบ หรือพยายามเรียกร้องความสนใจความน่าสงสารให้ระวังความใจอ่อนของตัวคุณเองด้วย รวมถึงใครบางคนที่เพิ่งเข้ามาก็มีแนวโน้มที่เขาจะทำคะแนนหรือพยายามทำคะแนนกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างวุ่นวายเกี่ยวกับผู้คนเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Joy and Deadline ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปล่อยให้ตัวเองมีความสุข อะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนค่ะ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ดีกับตัวคุณเองก็ไม่ต้องไปพยายามกับมัน และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ Earth Magic ที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี เรื่องความรักคุณก็ควรจะต้องเลือกให้ดีด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์คุณมีสิทธิ์เลือกนะ คุณมีสิทธิ์เลือก แต่ว่าความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นเนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของทั้งตัวคุณและตัวเขาเองด้วยว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหม เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่อย่าฝืนมันนะคะ ถ้าหากว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยบางคนคือพยายามจะเป็นคนรักที่ดีแต่บางทีมันฝืนตัวเอง ให้เป็นในรูปแบบที่ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ